สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ใกล้สี่ทุ่มคลิปนี้มาดึกหน่อยนะครับ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกหก นำเรื่อง การหักเงินฌกสอสมมาเล่าให้ฟังครับ ว่า เมื่อไร สมาคมฌกสอสมเขาถึงจะหักต่ำสุด ยี่สิบแปด สตางค์ต่อเสียชีวิตหนึ่งราย ตอนนี้นะครับ สมาคมฌกสอสมได้มีการออกประกาศออกมา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหก ประกาศกำหนดว่า มีสมาชิกเท่าไหร่ จะเก็บจากสมาชิกกี่สตางค์ไปช่วยผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ เขาจะกำหนดว่าหากมีผู้หากมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนั้น จะเก็บจากสมาชิกกี่สตางค์กี่สตางค์นั้น จะขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกครับ ถ้าสมาชิกมากขึ้นเขาก็จะเก็บน้อยลงน้อยลงตามลำดับ สำหรับวันนี้ ดูไปเรื่อยครับ ก็จะทราบว่า เขากำหนดต่ำสุดไว้ที่ ยี่สิบแปด สตางค์นะครับ ต่อเสียชีวิตหนึ่งราย เราไปดูกันว่า แล้วเมื่อไหร่ จะสามารถเก็บ ยี่สิบแปด สตางค์ช่วยสมาชิกเสียชีวิตหนึ่งรายไปดูกันครับ โดยสมาคมฌกสอสมได้กำหนด จำนวนสมาชิก ว่ามีสมาชิกกี่รายจะเก็บกี่สตางค์ไปช่วยผู้ถึงแก่กรรมนี่ กี่สตางค์นะครับ เขาก็กำหนดว่าถ้ามีสมาชิก สามแสน ถึงหนึ่งล้าน หนึ่งแสนห้าพันกว่าคนเก็บห้าสิบสตางค์ ถ้ามีสมาชิก หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าพันหนึ่ง คนขึ้นไป เก็บ สี่สิบเก้า สตางค์ แล้วก็ถ้ามีสมาชิก หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่ง คนขึ้นไปเก็บ สี่สิบแปด สตางค์ แล้วก็ถ้ามีสมาชิก หนึ่งล้านหนึ่งแสน ห้าหมื่นห้าพันหนึ่ง คนขึ้นไป เก็บ สี่สิบเจ็ด สตางค์ ถ้ามีสมาชิก หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน คน หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่ง คนขึ้นไปเก็บ สี่สิบหก สตางค์ แล้วก็ถ้ามีสมาชิก หนึ่งล้านสองแสนห้าพันหนึ่ง คนขึ้นไปเก็บ สี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็ถ้ามีสมาชิก หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่ง คนขึ้นไปเก็บ สี่สิบสี่ สตางค์ มีสมาชิก หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่ง คนขึ้นไปเก็บ สี่สิบสาม สตางค์ หนึ่งหมื่น หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่ง คนขึ้นไปเก็บ สี่สิบสอง สตางค์ ถ้ามีสมาชิก หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่ง คนขึ้นไป เก็บ สี่สิบเอ็ด สตางค์ เราไม่ได้อ่าน จำนวน ถึงเท่าไหร่นะครับ เราอ่านเฉพาะ มีสมาชิกเท่าไหร่ขึ้นไป ขึ้นไปเก็บ สี่สิบเอ็ด สตางค์ ตอนนี้ จริงๆแล้วเขามีกำหนดเป็นช่วงว่า สมาชิก หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่ง คน จนไปถึง สมาชิกมี หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น คนเนี่ยเขาจะเก็บ สี่สิบเอ็ด สตางค์ ตอนนี้สมาชิกปัจจุบันของเรามีนะครับ ฟังครับ สมาชิกปัจจุบันของเรามี หนึ่งล้านสามแสน สามหมื่น หกพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ก็เก็บ สี่สิบเอ็ด สตางค์ครับเพราะอยู่ในช่วง อยู่ในช่วง สี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับ ต่อไปถ้าเขาจะเก็บลดลง เสียชีวิตหนึ่งรายจะเก็บลดลงน้อยกว่า สี่สิบเอ็ด สตางค์ก็จะก็ต่อเมื่อ มีสมาชิก หนึ่งล้าน สองแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่ง คน ขึ้นไป อ๋อขออภัยครับมีสมาชิกสาม หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น เมื่อกี้สี่สิบเอ็ดสตางค์แล้วนะครับ ต่อไปถ้าจะสี่สิบสตางค์ต้องมีหนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหนึ่งคน ก็จะเก็บสี่สิบเอ็ด สี่สิบสตางค์นะครับ แต่ถ้ามีสมาชิกถึงหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพันกับหนึ่งคน เมื่อไหร่ก็จะเก็บสามสิบเก้าสตางค์ถ้ามีสมาชิกหนึ่งล้านสามแสน ถ้ามีสมาชิกหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งคน ก็จะเก็บสามสิบแปดสตางค์ ถ้ามีสมาชิกหนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งคนจะเก็บสามสิบเจ็ดสตางค์ถ้ามีสมาชิกหนึ่งล้านห้าแสน หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งคน ขึ้นไปก็จะเก็บสามสิบหกสตางค์ และถ้ามีสมาชิกหนึ่งล้าน ห้าแสน หกหมื่นกับหนึ่งคนขึ้นไปจะเก็บสามสิบห้าสตางค์ ถ้ามีสมาชิกหนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นกับหนึ่งคนเมื่อไหร่ ขึ้นไปนะครับจะเก็บสามสิบสี่สตางค์ ถ้ามีสมาชิกหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหนึ่งคนขึ้นไปจะเก็บสามสิบสามสตางค์ ถ้ามีสมาชิกหนึ่งล้านเจ็ดแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งคนขึ้นไปจะเก็บสามสิบสองสตางค์ ถ้ามีสมาชิกหนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งคนขึ้นไปจะเก็บสามสิบเอ็ดสตางค์ถ้ามีหนึ่งล้าน แปดแสนสามหมื่นหนึ่งคนขึ้นไป จะเก็บสามสิบสตางค์ถ้ามีสมาชิกหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้า หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งคนขึ้นไปเก็บยี่สิบเก้าสตางค์ และถ้ามีสมาชิกหนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งคนขึ้นไป จะเก็บยี่สิบแปดสตางค์นะครับ ทีนี้กว่าจะเก็บยี่สิบแปดสตางค์นั้น คงอีกนานเพราะว่าต้องมีสมาชิกหนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งคนขึ้นไปจึงจะเก็บ ยี่สิบแปดสตางค์แต่ว่าปัจจุบันนะครับปัจจุบันมีสมาชิกหนึ่งล้าน ปัจจุบันมีสมาชิกหนึ่งล้านสามแสน สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคน เขายังเก็บสี่สิบเอ็ดสตางค์อยู่ คือหนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคน เขาเก็บสี่สิบเอ็ดสตางค์อยู่ขณะนี้ กว่าจะถึงหนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพัน หนึ่งคนนี่ ก็ต้องสมาชิกสมัครอีก ประมาณ หกแสน คน จึงจะ เก็บ ยี่สิบแปด สตางค์คงอีกนานครับเพราะว่าตอนนี้ สมาชิกฌกสอสมนี่ ก็ไม่เปิดยังไม่เปิดรับคู่สมรสยังไม่เปิดรับเจ้าหน้าที่ เข้ามาร่วมสมัครเป็นสมาชิกอีก ก็โอกาสที่จะถึง หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่ง คนขึ้นไปนี่คงจะยากอยู่ เพราะว่าอสมนี่ก็ยังสมัครไม่ครบนะครับอสมนี่ก็เหลืออยู่ประมาณสักใกล้ๆ สามแสน คนนะที่ยังไม่สมัคร ถ้าให้อสมสมัครหมด ก็จะมาอีกประมาณใกล้ๆ สามแสน ก็ยังไม่ถึง หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่ง คน ก็จะต้องเปิดให้คู่สมรสสมัครอีก เปิดให้เจ้าหน้าที่สมัครอีก ไปเรื่อย จึงจะถึง หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่ง คน จึงจะเก็บ ยี่สิบแปด สตางค์ นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเก็บ ยี่สิบแปด สตางค์คงอีกนานมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาแจ้งให้กับพี่น้องอสมได้รับรู้รับทราบไว้เพียงเท่านี้ครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปและวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ